อานาปานสติ อืม คือรู้ลม เวลาที่เราฝึกสมาธิอ่ะ เราจะรู้อารมณ์ตัวเอง แล้วคุณก็จะ อ๋อ มาแล้วเหรออารมณ์โกรธอะไรแบบเนี้ย มาแล้วเหรออารมณ์โกรธ มาแล้วเหรออารมณ์หิว แล้วมันก็ตั้งอยู่แบบนั้นนะทุกคน แล้วมันก็หายไป สัจธรรมมันเป็นแบบนี้ไง อืม ดังนั้นเกิดมาเพื่อเรียนรู้ชีวิต แล้วจะทำยังไงอีกไม่ให้เกิด เราก็ต้องไปฝึกฝนอีก นะ วันตายจะรู้สึกยังไง นั่นแหละ เราไม่รู้วันตายไง เขาถึงบอกให้เรายิ้มตลอดเวลา เขาถึงบอกให้เราอะนะคะ พ้น พ้นทุกข์ให้ได้ไว ให้รู้สึกดีตลอด เพราะว่าจะตายตอนไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม รู้แต่วันเกิด แต่ว่าวันตาย ไม่รู้ว่าจะ จะตายวันไหน ดังนั้นนะคะ มนุษย์อ่ะมีความกลัวเป็นพื้นฐานแล้วนะคะ ท่านนโปเลียนฮิลนะคะ ท่านได้บอกไว้ในหนังสือ อ่า กฎแห่งความสำเร็จ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนนะคะ มีมารห้าตัว เป็นตัวฉุดรั้ง มนุษย์มีความกลัว กลัวหิว หิวจึง กลัว กลัวหมด กลัวไม่มี กลัวแก่ กลัวแก่ กลัวตาย เออ มันเป็นเรื่องธรรมชาติไง เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วใช่ไหมว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ เราสามารถเปลี่ยนโฟกัสได้ ดังนั้นนะคะ รีบไปแล้วทุกคน ขอให้ทุกคนนะคะ มี vibration สั่นสะเทือนด้วยพลังงานบวกในทุกๆวินาที เพราะว่า vibration